หนู Bible นะคะ คือในอนาคตอะหนูก็อยากเป็นศิลปิน แล้วก็จริงๆก็อยากทำงานเบื้องหลังด้วยค่ะ คือหนูแบบตอนนี้ยังตัดสินใจยากอยู่หนูเลยอยากที่จะค่อยๆเก็บประสบการณ์ทั้งสองด้านนี้ไป ก็ เรื่องของ อ่าประสบการณ์ด้านการร้องการเต้นใช่ไหมคะ หนูก็ อืม ตั้งแต่หนูเกิดมาคือแบบพ่อแม่หนู คลอดหนูออกมาหนูก็อยู่โบสถ์แล้ว แล้วพอหนูแบบโตขึ้นมาดึ๊บๆๆเรื่อยๆเขาก็แบบนมัสการหนูก็ได้รู้จักกับพวกที่เป็นวงดนตรีการร้องเพลงคือหนูก็จะแบบฟังฟังอะไรพวกนี้มาเยอะแล้วมันค่อนข้างที่แยกคีย์ได้ดี ก็เลยมีประสบการณ์พัฒนาตรงนี้แล้วแบบเออไปไปมาๆหนูได้ไปเข้าไร่รำเฉยเลย หนูก็เลยได้ไร่รำไปด้วยในขณะที่หนูก็ยังไปเข้าร้องเพลงกับเขาด้วยมันก็เลยแบบเหมือนพัฒนาด้านนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงมหนึ่งเอ่อหนู หนูไป เอ่อวิชาดนตรีแล้วจู่ๆเขาก็ให้หนูฟอร์มวงเฉยเลยหนูก็เลยแบบฮะ Amazing มากได้ฟอร์มวงแล้วหนูก็ได้ไปเป็นนักร้องนำ ซึ่งไปไปมาๆเขาก็พ่อก็สอนกีตาร์ให้หนูใช่แล้วหนูก็ได้เป็นนักร้องนำไปด้วยแล้วก็เล่นกีตาร์ไปด้วยสักพักเขาก็สอนสอนวิชาคีย์บอร์ดเขาก็พาเล่นคีย์บอร์ดเต้นๆหลังจากนั้นนานหนูก็เลยเริ่มมีพื้นฐานแล้วก็เอาไปฝึกฝึกต่อจนถึงตอนนี้ค่ะส่วนเรื่องการเต้นพอหนูไล่รำมาอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าสไตล์มันไม่เหมือนกับพวกที่เต้นสากลด้านนอกคือมันจะปล่อยปล่อยพลิ้วๆเหมือนบัลเล่ต์ค่ะก็เลยหนูรู้สึกว่าตัวเองตอนนั้นอะลายมันเต้นมันยังไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ได้ชอบด้านเต้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นเริ่มมาเต้นจริงๆตอนมสาม หนูแบบ มีแข่งวันคริสต์มาสแล้วเพื่อนพาเต้น Blackpink หนูก็เอาเลยแกะแกะเต้นเลย หนูเต้นเต็มที่มากตอนนั้นจนหนูรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยตอนนั้นเราก็เต้นดีนะเพิ่งเริ่มเองหนูหนูก็ไปเรียนประมาณสามเดือนหลังจากนั้นก็เริ่มแกะแกะ cover เพลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะแล้วก็ มันเหมือน เป็นช่วงเวลาค่ะคือพอหนูอยู่มปลายแล้วเหมือนช่วงชีวิตหนูมันพาให้ไปเจอกับงานใหญ่ๆมันไม่ถี่แต่ว่ามันเป็นงานที่ทำให้หนูพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะแบบ sport dance นี้ปีที่แล้วมันก็ทำให้หนูแบบ เออหนูรู้นะว่าหนูเป็นคนเต้นลายแคบหนูเต้นแรงไม่พอ หรือว่าอะไรยังไงหนูก็แบบเออมันดีมากที่หนูได้ทำตรงตรงจุดตรงความฝันวัยเด็ก มันไม่มีเจาะจงแต่หนูอะอยากเป็นดาว หนูอยากแพรวๆ หนูอยากแบบอยู่บนเวทีแล้วมีแสงสปอตไลท์ลงมาฟริ้งอะไรเงี้ยค่ะหนูชอบอะหนูแบบของตอนอยู่ที่โบสถ์ใช่ไหมแล้วหนูเห็นคนที่เขาไล่รำกันน่ะแล้วหนูชอบไล่รำตามบางทีหนูก็หลับตาหนูแค่ฟังเพลงหนูก็มีท่าเต้นแล้วเงี้ยหนูก็ชอบขยับตาม หนูชอบวาดรูประบายสีน้ำอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเวลาลงสีไปหนูรู้สึกหนูได้ทำอะไรก็ตามที่มันไม่มีรูปกรอบอะไรก็ไม่มีอะไรเลยที่หนูสามารถทำตามที่หนูคิดได้อย่างเต็มที่อะค่ะแต่หนูจะชอบจะชอบเป็นจริงๆก็คือพวก paint แบบไม่มีรูปธรรมอะค่ะแบบละเลงสีจับคู่สีถ้าเป็นพวกวาดรูปหนูจะแบบ เออตันๆหน่อยเพราะว่าหนูไม่ค่อยได้วาดบ่อยก็จะมีไอเดียไม่เท่าพวกที่เขาออกแบบออกแบบกราฟิกหรือวาดรูปตัวการ์ตูนวาด comic โดยเฉพาะค่ะหนูเป็นเชิงระบายเล่นเฉยๆเพราะแบบ ชอบการทำอะไรที่ ไม่มี ยังไม่ถึงขั้นสูงสุดได้ไหมแต่แบบมันเป็นภาพฝันว่า หนูอยาก หนูอยากอยู่กับวงนี้จนมันดัง เป็นตัวเป็นตนมีคนรู้จักแบบสามารถไปออกงานนู่นนี่นั่นได้ อย่างเช่นพวก K-pop เอ้ย T-pop สมัยนี้ที่กำลังฮิตฮิตกันหลายๆวงประมาณนี้ค่ะแล้วก็อยากมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศ ด้วย อืมหนูก็ ใฝ่ฝันว่ามันจะไปถึงตรงนั้น แต่ว่าตอนนี้หนูก็คงต้องพัฒนาตัวเองไปได้ก่อนค่ะ